ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า มาอีกแล้ว เอามาอีกแล้ว เอามารีวิวอีกแล้ว ให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน ก็เป็นกำลังใจ ซับตะไคร้ให้ผมด้วย กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผม เพราะวันนี้ก๊อฟเอา นี่ Nissan Calibre สีส้มเลยสวยๆ มารีวิวให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน ฝากช่องทางการติดต่อด้วย เดี๋ยวจะมีมาให้ช่องการติดต่อ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ ที่มารับชมผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ไป เดี๋ยวพาไปรีวิว อ่ารีวิวต่อเลยครับ นี่ช่องการการติดต่อครับผม นี่ Facebook เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube ก็มีนะครับของน้องปอยปอย พิมพ์ว่า เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด เบอร์โทรตามนี้เลย อ่า นี่เลย สาวสวย ติดต่อสอบถามปรึกษาได้นะครับผมว่าเป็นยังไงอะไรยังไง อยากได้รถรุ่นไหน ปรึกษาได้นะครับ แอดไลน์มาได้นี่ น้องปอยให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้เลย เบอร์นี้ เดี๋ยวผมจะลงไว้ท้ายคลิปอีกทีนึง ก็มา NISSAN NAVARA Calibre EL ตัวท็อปสุดแล้วของเกียร์ธรรมดา ตัวนี้เลย Calibre หล่อๆ ใสๆ สีส้มเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย กล้องรอบทิศทางตัวท็อปสุดของเกียร์ธรรมดาแล้ว ป่ะ เดี๋ยวพาไปชมรอบคัน ไฟตัดหมอก ไฟหน้าอย่างหล่อ มี daylight นะครับก็ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวเปิดมามันจะมี daylight ตรงนี้เลย ขึ้นเลยหล่อๆเลย ออปชั่นก็มีให้เต็มเลยคันนี้นี่หน้าตาอย่างนี้ ทะเบียนเอาให้เห็นเห็นเลย วันนี้ไม่ได้ติดนะรอบคันเลย แม็ก นี่เลยครับผม แม็กขอบสิบหกสองห้าห้าเจ็ดสิบสิบหกสวยสวยใสๆรถเดิมๆดู ข้างใน ขาวใสขนาดนี้พี่ Airbag เอ บี เอส บันไดข้าง นี่เลย กระจกมองข้าง นี่กล้องมาอีกแล้วนี่ กล้อง กล้องรอบทิศทางครับ สวยใส บันไดข้างครบ เครื่องยนต์นี่เลย สองพันห้าร้อย ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo แรง ขับดี ขับสบาย ปุ่มเปิดปิดมีให้ครบนะครับ ตัวท็อปเป็น keyless แล้วตัวนี้ โอ้โห ออปชั่นมาจัดเต็มจริงๆ สวยใสดูดิพี่ ใสไหมล่ะ นี่เห็นเลย เงาเลย เงามาก สวยเดิมการันตี Nissan Calibre EL นะครับ นี่ EL ตัวท็อปสุดของ สองพันห้าร้อย เลยครับกล้องถอยหลังมีให้ครบครับผมตัวนี้ใสๆกิ๊บๆเลยนี่ เงาไหมพี่ การันตีจากก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า ไม่มีชนหนักแน่นอน เอารถสวยๆมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน มารีวิวเห็นๆกันเลยเนี่ย ว่าเป็นอย่างไร ใสขนาดไหนขนาดสีส้มยังสวยขนาดนี้เลยรุ่นอื่นไม่ต้องคุยเลยนะครับ ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า คัดรถมาให้เด็บ ดี การันตีกล้องนี่รอบทิศทางนะครับ อยากให้พวกพี่ๆได้เห็นกันจะจะเลย ว่าเป็นเช่นไรริ้วรอยก็มีนิดๆหน่อยๆมีตรงนี้นิดเดียว น่าจะขัดออก นี่เลยรถเพิ่งเข้ามามาเดี๋ยวก็พาไปรีวิว ห้องเครื่องกันว่าเป็นเช่นไร แป๊บหนึ่งนะครับพี่นี่เลย อึบ รอกันนิดนึงมาเลย โอ้โห ขาวใสสะอาดขนาดนี้มาเหมือนเดิม พาไปดู น็อตไม่มีขยับเหมือนเดิมเห็นนะก๊อปกล้าการันตีเลยรถสวยๆใสซีลยังเดิมอยู่ นี่เลยพาไปดูนี่เป็นไงน็อตไม่มีแกะใสสะอาดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด ไม่มีชนนะครับผมการันตีนี่เลยค่อยๆไล่ไป ไล่ๆไปไล่รอบนอกข้างๆก่อนให้พวกพี่ๆได้เห็นกันนี่ขนาดห้องเครื่องยังสวยขนาดนี้ภายในจะขนาดไหนนี่เลยเหมือนเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับการันตีจากก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า เพราะเราคัดรถมาดิบดี ไม่ต้องห่วงซื้อไปสบายใจได้ เอ บี เอส มีให้ครบ Airbag คู่ ดูเครื่องยนต์ซูมไม่เห็นเห็น นี่โทโบ นี่ค่อยๆไล่แบบนี่ขาวขนาดนี้ ใสขนาดนี้น้องๆป้ายแดง ที่นี่คัดรถมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับนี่เม็ดอาร์คนี่อยู่ครบติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับแผ่น เท่านี้ฮะใสกิ๊บเลย อ่าห้องเครื่องเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับผม ดี ดี ที ไอ Turbo วี ซี เอส มา ห้องเครื่องขนาดนี้สวยขนาดนี้ใสขนาดนี้จะอดใจได้ยังไงพวกพี่สาวกนิสสันนาวาร่า NAVARA CALIBRE ลิ้นจะรัวๆหน่อย รีวิวแบบบ้านๆไม่ต้อง make ไม่ต้องอะไร เอาให้เห็นเห็นคนอื่นรีวิวกันเยอะแล้วเดี๋ยวก็ก็มารีวิวอย่างเงี้ยแหละตามสไตล์ก๊อฟนะครับงูงูปลาปลาครับผมอยากให้พวกพี่ๆได้รับชมกันเรียลลิตี้แบบเห็นเห็นนึกได้นึกนึกไม่ได้นึกไม่ออกก็นึกไม่ออกครับพี่มาพาไปดูภายใน เป็นเช่นไร นี่เลย นี่เลยพามาดูเดี๋ยวพอก๊อฟจะเปิดประตูให้หมดเลย โอ้โหมา สวยใส แคปคาลิเบอร์ตัว อี แอล ตัวท็อปสุดของเกียร์ธรรมดานะครับนี่เลย โอ้โหนี่จะเป็นคล้ายๆ ผ้าอาคันทาร่าเลยสวยเลยใสเลยเบาะ นี่เป็นไง สวยๆใสๆเลยครับผม นี่ มา อึ๊บพามาดูเลย ไมล์วิ่งเท่าไหร่ ตัวนี้นี่ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ นี่ฟังก์ชันพวงมาลัยมีให้ครบ นี่ฝั่งวิทยุนะครับ ฝั่ง control มีอย่างนี้ แอร์แบ็กมีนะครับผม ตัวนี้ นี่ ไมล์อยู่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวก๊อฟจะแตะเหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ททุกคัน รถใหม่ๆอย่างนี้ เนี่ย ครับ นี่ฝาด นี่เลยนะ รถหมุนๆ เดี๋ยวก๊อฟจะเปลี่ยนเป็นสีส้มให้ นี่ สวยๆใสๆเลยปึ๊บ นะ มีนาฬิกา มีอะไรครบ มีอุณหภูมิไม่พบ นี่เลย มา มาต่อด้วยวิทยุ วิทยุตัวนี้ รถปี สองพันยี่สิบ อ่า บอกช้าไปหน่อย ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ดูหน้าจอจะเป็นอย่างนี้แล้ว เป็นแอนิสตัน จอจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ระบบนี่เป็นไง อ่า แล้วเราก็กดตรงนี้ไป ปั๊บ มันจะขึ้นเป็นวิทยุ เข้าไปดูได้เลยนะครับผม นี่ แอร์ แอร์เป็นแอนิสตัน มีให้ครบครับ ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed หก speed คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเขาขยายให้ดูมอบกดเหยียบคลัตช์นะครับ กดลง กด กดลง แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง ปั๊บ มันจะขึ้นนี่เลยเป็นไงกล้องรอบทิศทางนะครับผมนี่ รอบเห็นเห็นเลย รอบเลย แล้วนี่กล้องถอยหลัง นาวาร่ามาให้จัดเต็มขนาดนี้พี่ รถออปชั่นน่าใช้มากตัวนี้ NAVARA Calibre นี่ เป็นไง อืม เห็นหน้าตัวเองอ่ะ อืม ครับ สวัสดีครับพี่แอแล้วตัวนี้แถมมาจากศูนย์อีกตัวหนึ่งคือ นี่เลย กล้องบันทึกหน้ารถแถมมาจากศูนย์เลยครับ ตัวพิเศษตัวท็อป อี แอล จะแถมมาให้นะครับพี่ ตัวนี้บันทึกได้ตลอดเลย ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้หมด เขาจะแถมมาจากรุ่นนี้เลย รุ่นอื่นไม่มี นี่ พามาดู กุญแจสองดอก สมุดรับประกันบำรุงรักษามีให้ครบนะครับ กุญแจสองดอกนี่เข้าไว้ได้เลย มีเอามือบังหน่อย สมุดบันทึกภาพหน้ารถนะครับ นี่แถมมาจากศูนย์เนี่ยครับ ตัวท็อปสุดจะแถมมาให้ ตัวนี้เด็ดดวงจริงๆ แจมออปชั่นมาเต็ม แอร์แบ็กมีให้ครบภายในสะอาดสะอ้านสวยงามกระลำแท้ พี่ๆท่านไหนสนใจก็กิ้งก้างติดต่อสอบถามมาได้จากเบอร์โทร เดี๋ยวผมมาลงท้ายคลิปให้ทีหนึ่งสวยงามมาก นี่ อาจจะมือสั่นๆหน่อย นี่ สวยจริงๆ สวยจริงๆ แค่ได้ออปชั่นมาก็จัดเต็มขนาดนี้แล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด เอารถมารีวิวให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน ก็ก๊อฟไม่มีอะไรมาก ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า เอารถสวยๆ การันตี อย่างนี้มาให้พวกพี่ๆได้รับชมกัน เพราะเราทำจากใจจริง ไม่มีย้อมแมว ซื้อรถเหมือนใช้เอง ลูกค้าไป happy ต้องกลับมาซื้อต่อ เพราะว่าเราขายแต่คุณภาพอย่างนี้ ไม่มีชนแน่ ทั้งเต็นท์การันตีได้ คัดแต่รถสวยๆเกรด เอ มาให้ ถูกใจไม่ถูกใจลองเข้ามาดู อย่าหาว่าก๊อปโม ลองเข้ามาดูตัวจริงได้ที่เต็นท์ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ทิ้งเบอร์ไว้ให้อีกทีหนึ่งเบอร์น้องปอยมา เผื่อพี่ๆสนใจก็ติดต่อทิ้งกลางมาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่ออันนี้เลย น้องปอยรับตลอดนะครับผม add ไลน์มาได้สอบถามได้ ประวัติเป็นยังไง ออกรถเก้าบาท โอ้ลืมไปเรื่องราคารถแหม ทิ้งราคารถได้ยังไงเดี๋ยวโดนบ่นอีก เออ ไอ้ ราคารถนี่ครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถปีสิบเก้าจุดยี่สิบรถยี่สิบแล้วครับผม รถเพิ่งออกมาเลย รถวิ่ง สองหมื่นกว่าโล นี่ผ่อน ดาวเก้าบาทเดือนละ หมื่นสองร้อย ถ้ามีดาวก็ดาวเพิ่มได้นะครับ ผมจะได้ผ่อนน้อยๆลง ใครบอกว่าดอกเบี้ยแพง เดี๋ยวก๊อฟจัดให้มีโปรพิเศษ มีพิเศษให้ราคาตามนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อี แอล เกียร์ธรรมดาตัวท็อปสุดของรุ่นเลย ราคานี้มีที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า สนใจ add ไลน์ทักมาได้เลยครับพี่ คุยกันได้ ลูกค้าติดแบ็คลิสต์หรือไม่ติดแบ็คลิสต์หรือประวัติดี หรือยังไงลองเข้ามาดูเข้ามาชมได้ อ่า ดอกเบี้ยไม่แพง เดี๋ยวก๊อฟจะมีพิเศษให้ทุกคันนะครับ ลูกค้าที่สนใจออกรถที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ก็ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ติดตามกดแจ้งเตือนให้ก๊อฟด้วยเป็นกำลังใจให้อาจจะหลงหลงลืมลืมอาจจะรีวิวไม่เต็มที่ หรือผิดพลาดประการใดขอ ขอโทษด้วยนะครับผมมือใหม่ฝาก ตำหนิได้นะครับ อันไหนดีอันไหนไม่ดี เดี๋ยวก๊อฟจะมารีวิวให้มันดีกว่านี้อีกเยอะเลย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วย นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม